ตีนผมถ้าเราต้องการให้มันสั้นใช่ไหมตรงเนี้ยเราต้องการให้มันติดหนังศีรษะอยู่แล้ว เราก็ใช้แค่ปลายมัน ง้างออกมา ไถ ถ้าเราใช้ด้าน <coughs> ด้านซ้ายเนี่ยไถใช่ไหม โอกาสที่ตรงเนี้ยมันจะมากินข้างบนก็มี
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราไถ เราสามารถใช้มุมด้านนี้ก็ได้เห็นไหม มุมด้านนี้มันจะปลอดภัยกว่าไหมล่ะ
ครับ
เนี่ย ไล่เก็บเงี้ย
มันจะไม่ตกหวีใช่ไหมพี่
ใช่ ไม่ตกหวีแล้วมันจะไม่กิน ด้านตรงเนี้ยด้านหน้าที่เราหวีไปอ่ะถ้าอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะถ้าเราวางแบตเตอรี่ไม่ถนัดอ่ะ มันอาจจะไปกินได้มันจะแหว่ง แต่ถ้าเราใช้มุมด้านนี้เห็นไหม
ครับ
มันปลอดภัยกว่าเนี่ย
ครับ
เราต้องสังเกตดูว่าเราวางด้านนี้แล้วมันกินไม่เท่ากัน เราก็ต้องเปลี่ยนด้านแต่ถ้า เราเก่งแล้วเราชำนาญแล้วเราใช้ด้านไหนก็ได้แต่ถ้าเราฝึกใหม่ๆอ่ะเราพยายามฝึกแบบเนี้ยเนี่ยทำช้าๆเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม พอด้านนี้มาปุ๊บมันไม่ถนัดแล้วเราก็เปลี่ยนมุม เนี่ยส่วนด้านขวาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราจะไม่ถนัดใช่ไหม
ครับ
เนี่ยวิธีทำก็คือเนี่ยใช้มุม เนี่ยใช้ปลายหวีง้างออกมาไถใช้มุมด้านขวาไล่เก็บเนี่ย เห็นไหม ค่อยๆเก็บไปแบบเนี้ย เนี่ย
ครับ
พอมาถึงตรงเนี้ยเราไม่ถนัดละเพราะปลายหวีมันมาชนหู
ครับ
เราต้องโน้มหวีไปอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหม เนี่ยเราง้างออกมาปุ๊บโน้มหวีแบตเตอรี่เราก็ต้องตะแคงตามแนวผมนี่แหละ
ครับ ครับ
นะ มันก็ง่ายแล้วก็กันให้มันเป็นขอบไว้มันจะได้เป็นไกด์ไลน์ เนี่ย นะด้านบนเรายกลอยขึ้นนะเรายกแบบนี้ก็ได้ ถ้าเรากลัวมันตกหวีเราก็เปลี่ยนเป็นหวีใหญ่ เพราะว่า <coughs> ส่วนเนี้ย เราไม่ต้องการให้มันสั้นอยู่แล้วเราแค่ให้มัน ให้ขอบผมมันดูกลมกลืนเห็นไหมใช้หวีใหญ่เนี่ย ง้างออกมา หวีเก็บดู มันดูไม่เป็นขอบ แล้วด้านบนมันก็ไม่ยาวละเพราะว่าเราเก็บไปด้วย เก็บไปด้วย แล้วก็หวีเช็คดู วิธีตัดนะเราอย่าไปตัดสั้น เราแค่ยกหวีขึ้นมา เล็มแค่ปลาย ยกขึ้นมาเล็มแค่ปลายอย่างเงี้ยก็ได้ถ้าเราเก่งแล้วเนี่ยเราเดินตามหวีได้เลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คือมันจะไม่เป็นขอบเป็นเส้นนะถ้า
ครับ
เราฝึกบ่อยๆ
ครับ
เนี่ย เดินตามมา เนี่ยเห็นไหม เนี่ยข้างบนมันก็จะดูกลมกลืนดูกระชับ ดูไม่เป็นคลื่นอ่ะพูดง่ายๆ เนี่ย ประมาณนี้การใช้หวีแบบง่ายๆ ลองฝึกดู